เจ้โอโซนเราอยู่ไหนกัน
ป๊าป๊านั่นเอง
หนึ่ง สอง สามพร้อมหรือยัง ซ้ำโก้ไปหาดูสิล่ะ เจ้อยู่ไหนนะ เอ๊ะเสียงทางนี้ เสียงทางนี้ เสียงทางนี้ เอ๊ะเสียงทางนี้ เสียงทางนี้ ใช่ไหมเนี่ย เออไม่ใช่แฮะ อยู่ไหนนะเนี่ยล่ะ เออล่ะเราอยู่ไหนกัน ไม่ได้ยินทางไหน โอ้ออร่าบอกทางนี้ โอ้ นั่นไง ส่วนอะไรคะ
ขวด เอ้ยมันยกได้
อย่าไปจับนะมันหักค่ะ วางลง โอ้มีแมวแมวแมวโอ้โหแมวเยอะเลย ดูอู้ออร่าเรามาดูแมวกันนะลูก
ป้อน
ดูแมว มันมีหางไหม หางมันไปไหนอะ อันนี้แมวจะกระโดดกินหนู จ้อง จ้องจะกินหนูนะเนี่ย มันแอบดูหนู มีหนูไหม หาดูข้างล่างนี่ลูก
ไม่มี
ไม่มี
อันนี้แมว อันนี้แมวมันทำอะไรอ่ะ
อันนี้แมวเฝ้าบ้าน ดูหน้าตามันดิ มันเป็นอย่างมันยิ้มไหม
เออ
มันยิ้มไหมลูก มันมองดูอะไรเนี่ย มันเฝ้าบ้านนะลูก
อันนี้ล่ะ
อันนี้แมว มันมองหา ตัวเมีย มองหาคู่ลูก
อันนี้อะไร
อันนี้แมวหางหัก
นี่เหรอ
ใช่ มีคนตีมัน
เพราะว่าอะไร
มันไปกินขโมยกินปลาย่าง อันนั้นล่ะ อันนั้นล่ะ ตัวนั้น แมวอะไร
อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้
ขาเหรอ
ขาหัก ถูกตีลูก ทั้งหางและขาหัก ไปขโมยกินปลาย่างแน่เลยตอน จริงไหมลูก ตัวนี้นะมันมองดูดาว แมว แมวมองดูดาวดูสิตอน ดู
ดูดาวเหรอ
เออ มันกลางคืนหรือยังเนี่ยฮะ
ยัง
มันจะเห็นไหมเนี่ย
มันไม่
มันเหม่อลอยนะลูก แบบเนี้ยไม่ใช่ละ แมวเหม่อลอย แล้วนี่ล่ะ
มองดวงอาทิตย์
นี่ซอน แมวอะไรเนี่ย
นี่ไงมันมองดูอะไรเออ
มันเหม่อมองฟ้า และบนเพดาน กินแมลงเป็นอาหาร
ล่ะ
มีบ้านเป็นที่อาศัย
อันนี้ล่ะป๊าป๊า
อันนี้แมวดู แมวดูแมว มันมองดูกัน
แมวดูแมว
อ่า นี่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 ดูดิ อะไรเนี่ย มันคืออะไรคะ
อันนี้เหรอ
ใช่ มันคืออะไรลูก
แปลกๆนะป๊าป๊า
แปลกๆเนาะ มันเป็นหน้ากากไหมเนี่ย หน้ากากสวมเข้าไปได้ไหม เป็นหน้ากากโบราณหรือเปล่าโซน
โบราณนะมะ
อ่า หน้ากากของนักรบโบราณแน่เลยป๊าว่า
ป๊าป๊าแมวแดงงวงทำอะไรอ่ะ
อันนี้แมวอียิปต์หรือเปล่า
แมวเหยียบ
แมวอียิปต์ลูก
อันนี้มันมองดูอะไร
มองดูหางมัน
หาอะไรอ่ะ
หางมันนึกว่าหางเป็นงู ดูนี่หางมันม้วนๆอ่ะ มันคิดว่าเป็นงูนะเนี่ย นะล่าเนาะ ล่า
อันนี้แมวมันมองดูอะไร
ล่าจะไปไหนหรอก
แมวมันมองดู อะไร
เราไปดูนี่โซน
เออ
โอ้ล่าจะไปไหนกัน
เออ
ช้างถืออะไร ในมือดูสิในมือเห็นไหม
ไข่
ไข่ ช้างมีไข่ไหมฮะ
ขอดูในมือ
ในหม้อเหรอลูก มาดูกันในหม้อมีอะไร
มามา
ช้างโบราณนะลูก
บาลง
หืม อะไร
มามา
โบราณโบราณ
มามาช้างโบราณ
อืมอะไร OZONE
มามา
อันนี้นกฮูกโบราณนะเนี่ย ดู
มามามีช้างโบราณมีนกฮูกโบราณ
มันมองดูอะไรมันเหมือนเหยี่ยวฮูกไหมลูก เหมือนไหม
กระบองเพชรเหรอ
กระบองเพชรใช่โอ้โห
กระบองเพชรปลอมเหรอ
เก่งจังเลย รูปปั้นกระบองเพชรลูก
ป๊าป๊าในนี้
นี่ดูซิว่ามี snake ไหม
ในนี้มันมีอะไร
นี่นี่นี่โซน เรามาเมืองอียิปต์แล้วนี่ประเทศอียิปต์ อันนี้ คนทำไมนั่งคุยกันแบบนี้
ไม่รู้ว่า
เขาเอาคอคุยกันเหรอ เออแปลกเนาะคนคุยกันแปลกจัง
มาม่า เขาเอาคอคุยกันแบบมันสิหนูกลัว
ฟ้าก็ไม่กล้าเหมือนกันหรอก
ป๊าป๊าลองจับมัน
เรามาดูประเทศอียิปต์ ประเทศอียิปต์
ใครสร้างให้หนึ่งอายิปต์
อียิปต์ลูก
อียิปต์เหรอ
โอ้โหประเทศอียิปต์นี่นะ อะไรคะนี่
กลัว
มันคืออะไรเนาะ
มันคืออะไรป๊าป๊าลองจับดูสิหนูกลัว
ไม่เป็นไรหรอกลูกเราไม่ต้องเหยียบมัน ไปดูตรงนี้ลูกหลวงใหญ่
อันนั้น
นั่นเป็น ที่อยู่ของมนุษย์สมัยก่อน มนุษย์สมัยก่อนเขาอยู่แบบนี้ใช่ไหม เขาไว้เล่นปัจจุบันเอาไว้เล่นอะไรซ่อนแอบไหม โอเคป้านับหนึ่งถึงสามนะ ป้าจะหา OZONE หนึ่ง สอง สามพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
โอเคไปก่อนนะเอ๊ะโซนไปทางไหนเนี่ย เอ๊ะได้ยินเสียง เอ๊ะทางไหนนี่ เอ๊ะ โอ้ยนี่เอง โอเค สวยจังเลย OZONE นี่คือแมวอะไรเอ่ย ตัวเบ้อเร่อเลย มันมีบ้านอยู่ข้างในด้วยใช่ไหมนั่นน่ะ เราจะไปชมท้องแมว เข้าไปชมท้องแมวดีกว่าไป
มันไม่มีอะไร
มันมีไส้ไหมลูก
ไม่มี
เข้าไปส่องดูสิ มันกินอะไรเข้าไปแมวเนี่ย ระวังลูก
ป๊า
ครับ
เข้าไปกับหนู
โอเค เราจะไปดูท้องแมวนะ โอ้บนท้องแมว ทำไมมัน ไม่มีอะไรเลยอ่ะ มันมีแต่เหล็ก มันกินเหล็กเข้าไปเหรอ เออ มันกินเหล็กได้ไงเนี่ยแมวเนี่ย
เขาทำเอาไว้ไง
โอเคไป เดินขึ้น
ป๊าป๊าเดินขึ้นไป
ไปตามไปดูตึ๊ก ตึ๊ก มีบันไดขึ้นท้องแมวด้วย นี่นี่นี่ไส้แมว
ตรงนี้
ไส้แมว
ที่หนูใช่ไหม
ใช่
ป๊าป๊าขึ้นไป
จับมือป๊าป๊าลูก โอ้ไส้แมวเป็น เหล็ก แล้วก็เป็นไม้ทำเป็นบันได แล้วก็มีกระดิ่งที่คอแมวด้วย เราไปเคาะกระดิ่งกันลูก ไหน
มามาพอป๊าป๊ามาหนูจับแขน
ยืนตรงนี้เลยเฮ้ยเห็นไหมใครอยู่ข้างล่าง
มามา
อ๋อมากับออร่า เราจะต้องสั่นกระดิ่ง เดี๋ยวป๊าจับเชือกให้ โอ้ได้เวลาตื่นนอนหรือยัง
ตื่นแล้ว
กระดิ่งแมว นี่ปลุกแมวใช่ไหมคะ
ตรงนี้ล่ะ
เราไปเดินดูถึง นี่คือจุดสูงสุดของแมวแล้ว มันชื่อว่า
ชื่อว่าเทาๆ
นี่เป็นแมวเทาๆ
ทำไมเขาใส่กับด้านอ่ะ
แมวสีสวาทเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดนครราชสีมาด้วย
เขาใส่กับด้านอ่ะ
มันล้มลูกมันล้ม มันหงายท้อง ดูจากมุมนี้ แมวเทาๆมันกำลังจ้องดู
นี่เลย
OZONE อยู่ เพราะว่ามัน หนูจะไปไหม?